ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ หากน้ำตาลในเลือดของคุณต่ำเกินไป ต่ำกว่า 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร จะเรียกว่าภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ หากคุณมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ คุณอาจจะมีอาการเหล่านี้ เหงื่อออก หิวจัด หัวใจเต้นเร็ว พูดไม่ชัด หงุดหงิด เวียนศีรษะ เหนื่อย ตาพร่ามัว ร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุ ตัวสั่น บางครั้งภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอาจรุนแรงจนทำให้คุณเป็นลมหรือชักได้ อย่าลืม อาการเหล่านี้อาจไม่ได้เกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดต่ำเสมอไป ควรตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดทุกครั้งเมื่อรู้สึกไม่สบาย เมื่อคุณรู้สึกไม่สบาย ควรตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดทุกครั้ง ห้ามเดาเด็ดขาด วิธีรักษาภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ หรือเมื่อคุณตรวจพบว่ากลูโคสในเลือดต่ำกว่า 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ขั้นตอนแรก ให้ลองทานน้ำเชื่อม หรือน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ หรือดื่มเครื่องดื่มรสหวานครึ่งแก้ว เช่น น้ำอัดลมหรือน้ำผลไม้ จากนั้นรอ 15 นาที และให้ตรวจน้ำตาลในเลือดดูอีกครั้งว่าระดับน้ำตาลในเลือดของคุณสูงกว่า 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรหรือยัง ถ้ายัง ให้รับประทานของว่าง เช่น ขนมปัง 1 แผ่น หรือแอปเปิ้ล 1 ลูก หรือกินตามมื้ออาหาร หากถึงเวลาอาหารมื้อหลักของคุณแล้ว หากน้ำตาลในเลือดยังคงต่ำกว่า 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ให้คุณทำขั้นตอนแรกซ้ำ นั่นก็คือให้รับประทานน้ำเชื่อมหรือน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ หลังผ่านไป 15 นาที ให้คุณตรวจระดับน้ำตาลในเลือดอีกครั้ง หากระดับน้ำตาลในเลือดของคุณต่ำกว่า 40 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร คุณต้องรีบไปพบแพทย์ทันที หากพบคนมีอาการชักหรือหมดสติ ห้ามให้ผู้ป่วยรับประทานอาหาร เพราะอาจทำให้เกิดการสำลักและเสียชีวิตได้ หากระดับน้ำตาลในเลือดของคุณต่ำ โปรดรีบหาทางแก้ไขโดยทันที